สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีครับพี่หนิงครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้พี่หนิงกลับมา
วันนี้
cover ตัว CPALL อีกครั้งหนึ่ง วันก่อนหน้านี้คุยเรื่องแมคโครไปแล้ว ภาพรวมดูในเกณฑ์ดี แม่จะดีด้วยหรือไม่ เดี๋ยวให้พี่หนิงพูดให้ฟังหน่อยครับ เชิญครับพี่หนิงครับ
ได้เลยค่ะก็หน้าถัดไปนะคะก็วันนี้เนี่ยเราเอ่อมีการ cover หุ้น CPALL ด้วยราคาเป้าหมาย หกสิบห้า บาท แล้วก็แนะนำซื้อนะคะถ้าจำกันได้เนี่ย ซี พี เอ็กซ์ เราแนะนำถือนะคะทีนี้หน้าถัดไปเลยค่ะเอ่อไม่เป็นไรค่ะทีนี้ถามว่า CPALL ดีกว่า ซี พี เอ็กซ์ ยังไงถึงแนะนำซื้อแล้ว ซี พี เอ็กซ์ เป็นถือนะคะถ้ามาดูสัดส่วนรายได้เนี่ยต้องเรียนว่าเอ่อ CPALL เนี่ยถือหุ้นใน ซี พี เอ็กซ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยจะรับรู้เข้ามาหรือที่เรียกว่าคอนโซลเข้ามานะคะตัวรายได้จากเอ่อตัวร้านเซเว่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะคะแล้วก็ตัวร้านแมคโครเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบปลายๆส่วนร้านโลตัสเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบต้นๆนะคะแน่นอนว่าร้านเซเว่นเนี่ยมีสัดส่วนกำไรที่ดีกว่าสองตัวที่ที่ว่าแล้วก็ยังเติบโตสูงกว่านะคะเอ่อถ้ามองในด้านของการเติบโตเนี่ยอย่างปีสองสองเนี่ยรายได้โทษทีนะคะปีสองสามรายได้ของร้านเซเว่นเนี่ยเติบโตถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะในขณะที่ตัว ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ mid single หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ year on year เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอาธุรกิจมายำๆรวมกันแล้วเนี่ยเราต้องเรียนว่าเอ่อ CPALL เนี่ยจะดูดีกว่า ซี พี เอ็กซ์ เพราะว่าร้าน convenience store หรือว่า เซเว่น เนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีเยี่ยมแล้วก็มีสัดส่วนรายได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อถ้ามองภาพถัดไปหน้าถัดไปนะคะตัวร้านของ CPALL เนี่ยเรื่องของเอ่อ story อาจจะคล้ายๆกับ ซี พี เอ็กซ์ ก็คือมีการเติบโตที่ดีระดับหนึ่งก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้เอ่อสองสี่นะคะของยอดขายแล้วก็เอ่อมีเอ่อการจ่ายคืนหนี้ที่คล้ายๆกับแมคโครนะคะเหตุผลก็คือว่า อี บิทดา ของเขาเนี่ยประมาณ แปดหมื่นสามพัน ล้านเนี่ยในขณะที่เงินลงทุนขยายสาขาเนี่ยรวมกับแมคโครแล้วก็โลตัสแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านนะคะพอเงินสดเหลือขนาดนี้เนี่ยก็จะมีการจ่ายคืนหนี้เอ่อประมาณ สองหมื่น ล้านต่อปีนะคะทำให้เอ่อกำไรเนี่ยเพิ่มเอ่อจากทั้งตัวเอ่อธุรกิจหลักแล้วก็มาจากการที่ดอกเบี้ยลดลงปีละพันกว่าล้านนะคะเอ่อทำให้กำไรปีสองสี่เนี่ยมองว่าเติบโตได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าตัวยอดขายจริงๆเนี่ยจะเติบโตเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อมาดูเรื่องของ Same Store Sale Growth นะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญสำหรับธุรกิจค้าปลีกเนี่ย สิ่งที่เราพบคือในไตรมาสสี่เนี่ย Same Store Sale ของเอ่อ ตัวเอ่อเรียกว่า Convenience Store กับ Wholesale ก็คือ ร้าน เซเว่น กับร้าน Makro เนี่ยยังดีอยู่ เอ่อนะคะ ก็ เซเว่น เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า Makro เนี่ยอยู่ที่เอ่อถ้าตัว Makro เองเนี่ยก็อยู่ที่ สามถึงสี่ เหมือนกัน แล้วก็ Lotus เนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่ นะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ตัว Same Store Sale ที่ดีเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลให้ เราเอ่อให้ตลาดเนี่ย เอ่อเป็น positive catalyst ได้ นะคะ ก็ถ้าหน้าถัดไปก็จะเป็นภาพของหนี้ที่ ลดลงมานะคะ ภาพเป็นแบบนี้เลย ขวาบนคือยอดหนี้ที่ลดลงมานะคะ แล้วก็ ซ้ายล่างคือตัวของ ดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงมา แล้ว ขวาล่างก็คือตัวของกำไรที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตลอด เอ่อ CPALL เนี่ยราคา valuation ถูกกว่า Makro ขอโทษทีค่ะ ซี พี เอ็กซ์ นะคะ วันนี้เนี่ยเทรดที่ประมาณ ยี่สิบห้า เท่า ในขณะที่ ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยประมาณ สามสิบ เท่า แล้วถ้ามองค่าเฉลี่ยของเขาที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ เท่า นะคะ เพราะฉะนั้นด้วย Same Store Sale ที่มันเป็น positive catalyst เนี่ยเราก็คิดว่าหุ้นเนี่ยสามารถไปต่อได้ ค่ะ มีเท่านี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่หนิงครับเท่าเท่าที่ฟังนะครับก็เหมือนกับชอบแม่มากกว่าลูก
อันนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับด้วยเหตุผลทั้งในเรื่องของราคาที่ถูกกว่า ทั้งในเรื่องของการเติบโตของผลกำไรที่ดีกว่านะฮะโดยเฉพาะมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ นะครับพี่หนิงพูดค่อนข้างเคลียร์ค่อนข้างชัด นะครับถึงเหตุผลที่แนะนำให้ซื้อนะครับสำหรับตัว CPALL นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่หนิงมากๆนะครับ